สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ ประจำวันที่ 20 กันยายน 65 เนาะกับสามัคคี VIP นะคะ ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 ตัวรองก็คือ 6 กับ 9 ก็ 40 42 46 47 49 ดูซิ47 เขียน 2 รอบนี่ 41 เด้อ 47 กับ 41 นี่นะ มันจะมานี่แหละ 47 นี่แหละวันนี้ 70 71 74 75 76 79 นะคะ 47 74 46 64 49 94 79 97 76 67 นะ 579 794 496 796 นะคะ จับคู่ก็ 4 0 0 4 6 6 4 4 7 7 4 4 9 9 4 สามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองคือ 5 กับ 8 นะคะ 01 02 03 05 07 08 30 31 35 36 38 จับคู่ก็ 03 30 05 50 08 80 83 38 85 58 นะคะ 630 838 683 582 053 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อวันนี้ ลาว VIP เราเฉพาะกิจขึ้นมาซื้อด้วยเด้อวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะเฮงๆปังๆ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะวันนี้